พิกโกโลใช้ระเบิดแสงและตอนนี้เขามีออร่าสีเหลืองหรือว่าจะกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าพิกโกโลปล่อยพลังไปที่เซลล์ที่เดินย่างสามขุมเข้ามาโดนไปแบบเต็มๆแต่เซลล์มันก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยเซลล์โผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำลอยมาขึ้นฝั่งเดินเข้ามาหาพิกโกโลแล้วพิกโกโลก็โดนชกไปที่ใบหน้ากระเด็นไปดูเหมือนว่าคอของเขาจะหักนะเซลล์เอามือแตะที่ท้องพิกโกโลซาโยนาระก่อนที่จะปล่อยพลังทะลุท้องพิกโกโลเสียชีวิตเซลล์ก็เอาศพโยนทิ้งน้ำที่วังพระเจ้าโกฮังเองก็สัมผัสได้ถึงสิ่งนี้ยืนตะลึงกับพลังของพิกโกโลที่หายไปโกฮังพยายามจะไปต่อสู้แต่โกคูคว้าตัวกอดเอาไว้โกฮังจึงทำได้แค่เพียงร้องเรียกคุณลุงพิกโกโลคุณลุงพิกโกโลซ้ำๆที่สนามรบหมายเลขสิบเจ็ดเตรียมเผชิญหน้ากับเซลล์ที่ยิ้มและมองไปที่มนุษย์ดัดแปลงทั้งสองคนหมายเลขสิบเจ็ดและสิบแปดแล้วตอนนี้ก็จบลง